หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
แม่กิฟน้องไบร์ทอยู่ในเมืองเลโก้อะ
ฮะมีด้วยเหรอ
จริงเป็นเมืองที่มีแต่ตัวต่อทั้งนั้นเลย
โอ้
ไปดูกันไหม
ไป
ไปเรียกน้องบิงไปด้วย
ไปเบียง
เมืองที่มีแต่ตัวต่อจะมีจริงๆหรือเปล่าเมืองเลโก้อุ้ยใช่ด้วยนะ โอ้เป็นตัวต่อยักษ์อะ ดูนี่อันใหญ่มากเลย
น้องไบไม่เจอแล้วพ่อน้องไบหายไป
ไหนล่ะน้องไบร์ทอยู่ไหน
เห็นแวบๆอยู่แถวนี้พ่อ
อ้าวน้องไบร์ทหายไปช่วยกันหาสิ ไป ที่เมืองแห่งเลโก้เนี่ยเด็กๆหายตัวไปเลยอะเพราะว่าเลโก้มันเยอะมาก อยู่ในรูนี้เหรอโหลองดูซิแม่กิฟน้องไบร์ทอาจจะหายไป เอ้าเจอแล้วน้องไบร์ท หนูเข้ามาอยู่ในเมืองเลโก้เหรอเอ้าน้องบิงเข้าไปด้วย ในบ้านเลโก้นี้มี มี มีอะไรเล่นมั่งข้างในอ่ะ โอ้บ้านตัวต่อข้างในมืดมากเลยอ่ะ โอเคครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับตอนนี้น้องบิงน้องไบร์ทอยู่ในบ้านเลโก้หลังนี้เราไปเคาะประตูกันดีกว่าเช้าแล้วเราไปเล่นกันดีกว่าเคาะประตูกัน ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูให้หน่อยตื่นได้แล้วตอนนี้เช้าแล้วเปิดประตูได้มาโอ้ยประตูร่วงออกมาได้แล้วลูกเราต้องไปตามหาพี่เบสแล้วไปเร็วพี่เบสอยู่ตรงนู้นน่ะ ไปไป นู่นพี่เบสอยู่ตรงนู้นไปเร็วโอ้เด็กๆมานอนแอบอยู่ที่บ้านเลโก้เราต้องไปตามหาพี่เบสกันต่อ น้องบิงพี่เบสมีอะไรจะบอกพี่เบสครับเมื่อคืนไปนอนอยู่ที่โซนนินจาเหรอ
ใช่ครับแล้วผมก็เจอเครื่องเล่นใหม่ด้วยครับ
เป็นเครื่องเล่นแบบไหนครับ
คือเหมือนแบบเป็นสวนน้ำอ่ะ
เป็นสูตรน้ำด้วยเหรอ
น้ำน้ำดูดนะครับ
อ๋อมีน้ำดูดด้วย
นะครับ
โอ้เราไปดูกันดีกว่าไปทางนี้ไปทางนี้ครับ โอ้ตรงนี้มีอะไรครับเนี่ย โอ้ยน้ำวนจริงๆด้วยโอ้ไบลงได้เปล่า มันมีฉลามด้วยนะเครื่องเล่นน้ำวนมีฉลามอยู่ ต้องห้อยจับต้องจับแน่นๆนะครับโอ้พี่เบสพี่เบสลงไปแล้วโอ้ลงไปอีกคนแล้วนั่นไงตกไปแล้วเร็วเร็วพี่เบสระวังน้องตกไปแล้ว โอ้พี่เบสจับให้ดีนะ ไบลองสิ ไบลงได้ไหม นู่นนู่นไบลงแล้ว ไบลงแล้วไบลงไปแล้ว โอ้ยคนจมน้ำ ไปบิงไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นให้ได้ ไปไปให้ถึงนะฝั่งนู้นน่ะ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบิง บิงบิงเฮ้ยไปไปไปถึงแล้ว เก่งมากเลยน้องไบ โอ้โหอันนี้เป็นเครื่องเล่นน้ำวนเหรอแล้วมีปลาฉลามด้วยใช่ไหม โอเค โน่นพี่เบสผ่านด่านแล้วไปบิงเร็วบิงเร็วเดี๋ยวฉลามมาเร็วเร็วมาขึ้นมาแม่กิฟมาแล้วครับแม่กิฟ มาได้ครับแม่กิฟบิงเรียกแม่กิฟสู้ๆแม่กิฟสู้ๆไปเอาใจช่วยแม่กิฟครับแม่กิฟมาแล้วแม่กิฟมาเร็วเร็วจับมือเร็วแม่กิฟแม่กิฟจับมืออึบอีกนิดนึงอึบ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 โอ้ยเร็ว แม่กิฟมาเร็วโอ้ยโอ้ยแม่กิฟตกน้ำไปแล้วทุกคนแม่กิฟโดนปลาฉลามกัดเร็วโอ้ยสองคนแล้วตกไปสองคนแล้ว เร็วโอ้ ตกน้ำกันหมดเลยตอนนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับตอนนี้เราตกน้ำกันหลายคนเลยขึ้นได้ไหมบิงขึ้นมา โอ้ มาแม่กิฟขึ้นมาอึบเร็วแม่กิฟมาเร็วครับ แม่กิฟขึ้นได้เปล่าเร็ว โอ้ย ข้ามเรารอดแล้วนะครับเราผ่านแล้วตบมือให้ตัวเองนะครับเย้ ไปเราผ่านแล้วนะครับเราจะไปโซนต่อไปได้ มาเร็วครับมาเร็ว
โดนปลาฉลามกัด
ใช่ปลาฉลามกัดเยอะเราต้องรีบไปโซนอื่นแล้ว โอ้แดงเลยอะไปพี่เบสโซนนินจาอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ไง
พ่อแบงค์ ยังไงอ่ะด่านนี้ต้องเล่นยังไงคะ
โอเคไม่กิฟด่านเนี้ยเป็นด่านโซนนินจาเดี๋ยวพ่อเล่นให้ดูนะเราต้องกระโดดซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้เลย
โอเค แล้วพ่อรู้ได้ไงว่าต้องกระโดดแบบนั้นอะ
มันมีลูกศรบอกนี่ไงไม่กิฟ
ไหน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 
นี่
อ๋ออันนี้เริ่มใช่ไหม
ใช่ตัวเริ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วโอ้ พ่อเร็วมากถ่ายไม่ทันไม่ทันเอาไหม
ถ่ายทันไหมเดี๋ยวพ่อทำให้ดูใหม่ ไม่กิฟเดี๋ยวแบงค์จะทำให้ดูทีนะ
โอเค
ถ่ายให้ทันนะ
ได้ พ่อถ่ายไม่ทัน
หมดแรงแล้ว
อ๋อทันทันทัน
ไหนน้องทำได้ไหมครับ ไหนทำให้ดูหน่อย โอ้โห โอ้โหเก่งมากเลยอีกอันนึง อีกอันนึงอันสุดท้าย โอ้โหเก่งมากตบมือให้พี่เขาหน่อยครับเย้ น้องบิงหนูจะพาไปเล่นอันไหนลูก อันไหนลูกอันไหนหนูจะพาไปปั่นจักรยานเหรอ
เดี๋ยวเราจะสอบใบขับขี่นะครับ
อ๋อตรงนี้เป็นสถานที่สอบใบขับขี่ใช่ไหมพี่เบส โอเคไปสอบใบขับขี่กันโหที่นี่มีรถเต็มเลยอะโอเคครับเพื่อนๆด่านนี้เรียกว่าด่านสอบใบขับขี่ถ้าใครขับผ่านด่านนี้ได้ก็จะได้บัตรขับขี่ไปเลยเอาไว้ขับรถเล่นที่บ้านโอเค ไปเลือกรถกันเลยครับเลือกรถ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับบิงนำมาเลยครับ บิงมาแล้วบิงมาแล้วโอ้ยบิงมาได้ไหมไปแล้วไปแล้วน้องไบร์ทน้องไบร์ท น้องไบร์ทน้องไบร์ทเกือบชนน้องไบร์ทเกือบชน โอ้โหคันนี้คันนี้เข้าเส้นชัยแล้วนะครับคันที่หนึ่งโอ้โห แหกโค้งโอ้ยไม่เก็บน้องบิงก็วิ่งเร็วไอ้บิงบิง บิงมาบิงอีกนิดเดียวจะเข้าเส้นชัยแล้ว โอเค เก่งมากลงไบมาเร็วไบไบเข้าเส้นชัยแล้วไบเออเก่งมากโหน้องน้องชื่ออะไรครับน้องพีทเก่งมากเลยครับ ชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไร
พัตเตอร์ครับ
คัตเตอร์คัตเตอร์เคยดูบิงไบ YouTube ไหมครับ
เคยดูเป็นสิบครั้งเลยครับ
อ๋อ เคยดูเป็นสิบครั้งเลยเหรองั้นไม่รู้จักพี่เบสนะสิ พี่เบสพี่เบสครับพี่ชัยแล้วโอเค อ๋อมีที่ให้ยืนใช่ไหม ต่อไปนี้เราจะขับแบบซ้อนมั่งพี่เบสพี่เบสพาพาน้องคัตเตอร์ซ้อนเลย ส่วนน้องไบร์ทขับให้น้องบิงซ้อน อ่าพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้วไปเลย โอ้ย โอ้น้องไบร์ทเก่งมากมาได้ครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเย้ น้องพีทน้องพีทน้องพีทเร็วครับน้องพีทเย้ พี่เบสไอ้ไม่เก็บทำไมคันนั้นตัวใหญ่อยู่ข้างหลังอ่ะ น้องคัตเตอร์พาพาพี่เบสเข้าเส้นชัยแล้วโอ้โห น้องไบร์ทอันนี้เป็นคันสุดท้ายแล้วถ้าน้องไบร์ทขับได้จะได้ใบขับขี่ไปเลยโอเคไหมน้องบิงด้วยน้องบิงก็ได้ใบขับขี่ด้วย ไปน้องบิงไปน้องไบร์ทมา น้องไบร์ทขับไปได้นะคันนี้ สบายไหม ระวังชนกันนะ โอ้น้องบิง น้องบิงน้องบิง โอ้โหน้องบิงเข้าเส้นชัยแล้ว น้องไบร์ทก็เข้าเส้นชัยแล้วโอ้โห เกือบไปโค้งไปไปเอาใบขับขี่ที่แม่กิฟเลยเข้าแถวนะครับเข้าแถว เข้าแถวนะครับโอเค อ่าแม่กิฟเอาใบขับขี่ให้เลยครับเด็กๆสอบผ่านแล้ว โอเค โอเคน้องพีทน้องพีทเอาเปล่าไป <laughs> โอเค หมดเวลาแล้วนะครับน้องพีทกับน้องคัตเตอร์บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ โอเคน้องๆน้องๆวันนี้เราหมดเวลาสนุกแล้วนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย